สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวิชาภาษาไทยของคุณครูปิ่นวันนี้นะคะ จะเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนคำขวัญ ก่อนอื่นคุณครูขอตั้งคำถามไว้ก่อนเลยว่า เด็กๆเคยได้ยินคำขวัญอะไรบ้าง ลองคิดไว้นะคะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงคุณครูจะถามใหม่นะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาดูเกี่ยวกับความหมายของคำขวัญก่อนคำขวัญก็คือถ้อยคำข้อความหรือว่าบทกลอนสั้นๆ เพื่อให้จำได้ง่ายๆ โดยแต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือว่าให้เป็นสิริมงคลนะคะ คำขวัญเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทเลย ประเภทที่1เพื่อแสดงจุดมุ่งหมายอุดมคติแนวทางการปฏิบัติของกลุ่มบุคคลหรือว่าสถาบันใดๆ ยกตัวอย่างเช่นคำขวัญจังหวัดกาญจนบุรี เด็กๆหลายคนท่องได้ แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตก อันนี้เราต้องเคยท่องกันในห้องเรียนแน่ๆนอนเลยใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูคำขวัญของอำเภอด่านมะขามเตี้ยกันบ้าง เมืองชายแดน แคว้นขุนด่าน ชุมชนโบราณ สายทานภาชี คุณครูเชื่อว่าเด็กหลายคนยังไม่รู้จักเกี่ยวกับคำขวัญของอำเภอด่านมะขามเตี้ย ที่คุณครูยกตัวอย่าง 2 คำขวัญนี้มา ก็เพื่อให้เห็นว่าประเภทที่1เนี่ยเป็นการแสดงจุดมุ่งหมายอุดมคติแนวทางปฏิบัติของกลุ่มบุคคลหรือว่าสถาบันใดๆ เพราะว่าอันนี้แต่งเพื่อให้เรารู้ว่าเป็นคำขวัญประจำจังหวัดและประจำอำเภอด่านมะขามเตี้ยของเรา ก่อนที่จะไปสไลด์อื่น เด็กๆสังเกตสไลด์นี้ว่า คำว่าแคว้นโบราณ มาดูคำขวัญกาญจนบุรีก่อนนะคะ แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก ให้เด็กๆเนี่ย ดูตรงนี้ค่ะ คำว่าราน เห็นไหมคะ โบราณ กับคำว่าด่าน เขาใช้ทั้งตัวสะกด ใช้สระและตัวสะกดเดียวกัน เห็นไหม ด่านเจดีย์คำว่าดี โอ้โห เมาส์ครูปิ่น กับคำว่านี เห็นไหม เขาก็ใช้สระเดียวกันก็คือสระอี ดังนั้นสังเกตได้หรือยังว่าคำขวัญเนี่ย เวลาเราแต่งขึ้นมา นอกจากจะเป็นคำที่สละสลวย เพราะว่ายังจะต้องเป็นคำที่มีคำคล้องจอง คุณครูเชื่อว่าเด็กๆป.5 เนี่ยเคยเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจอง เช่นเดียวกับคำขวัญอำเภอด่านมะขามเตี้ยของเรา ดูนะ เมืองชายแดน เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยคำว่าแดน ใช้สระแอและนอหนู ต่อไป วรรคต่อไปเป็นแคว้นขุนด่าน เห็นไหม คำว่าแดนกับคำว่าแคว้น สองคำนี้ที่มีลักษณะ ใช้สระและตัวสะกดเดียวกัน ชุมชนโบราณนี่คำว่าด่านกับคำว่าลาน สายทานภาชีคำว่ารานกับคำว่าทานเห็นไหมคะเขามีการใช้คำคล้องจองด้วย ต่อไปค่ะ ประเภทของคำขวัญประเภทที่2ก็คือเพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงภัยอันตรายถึงประโยชน์หรือคุณค่าเช่นคำขวัญในวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดเห็นไหมเวลา เด็กๆเพิ่งจะเดินรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไปใช่ไหมคะสังเกตดีๆมันจะมีคำว่าอะไรนะ คนเสพตายคนขาย ติดคุกใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยเขาเป็นการแต่งคำขวัญเพื่อให้เตือนใจหรือตระหนักถึงภัยอันตรายต่างๆแล้วก็อีกคำขวัญหนึ่งก็คือวันแม่แห่งชาติให้เราตระหนักถึงความรักที่แม่มีต่อลูกนะคะรวมถึงวันเด็กแห่งชาติด้วยอะไรนะวันเด็กแห่งชาติมันมีคำขวัญที่ เด็กดีมีวินัยใส่ใจการศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะลูกแล้วก็คำขวัญวันสิ่งแวดล้อมโลก ที่ต้องการให้เราตระหนักถึงการรณรงค์เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมโลก คือให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ต่อไปมาดูเกี่ยวกับองค์ประกอบของคำขวัญมั่งนะคะ องค์ประกอบของคำขวัญเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วน ได้แก่ 1 ความมุ่งหมายหรือว่าแนวคิด 2 ข้อความหรือว่าเนื้อหา อย่างข้อที่1เนี่ยมุ่งหมายและแนวคิดเราต้องคิดว่าเอ๊ะคำขวัญที่เราจะแต่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราต้องการที่จะแต่งเพื่ออะไร กับ 2 ข้อความหรือเนื้อหาเนี่ย เราจะใช้ข้อความหรือว่าใช้เนื้อหาประมาณไหนดึงดูดความสนใจทำให้ผู้อื่นเนี่ยอยากจะอ่านคำขวัญของเราหรืออ่านแล้วรู้สึกเอ๊ะรู้สึกสงสัยหรือรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจ 3 ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำก็คือการเลือกสรรถ้อยคำมาใช้ในคำขวัญของเราว่าเอ๊ะการที่ใช้คำนี้กับคำนี้เนี่ยจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความรู้สึก คล้องจองความรู้สึกคล้อยตามกับเราไปหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำนะคะ หลักการเขียนง่ายๆเลย ในการเขียนคำขวัญของเรา 1. ใช้ถ้อยคำที่กระทัด รัด หรือเป็นคำสั้นๆ เห็นไหมเมืองชายแดนแคว้นขุนด่านชุมชนโบราณสายธารภาชี คำเนี้ยแค่นิดเดียว เอ๊ะทำไมเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า คำขวัญที่ได้มาเนี่ยมันเป็นคำขวัญที่ให้รู้ลักษณะเด่นของอำเภอเราเลยเนาะ ต่อไปใช้คำขวัญตั้งแต่2คำขึ้นไปแต่ไม่ควรเกิน16คำ เวลาเราแต่งคำขวัญเราจะไม่แต่งเกิน16คำ มีการแบ่งวรรคได้ตั้งแต่1วรรค2วรรค3วรรคและ4วรรค 2 เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย มีการแสดงความคิดของเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างชัดเจน 3 มีการจัดแบ่งจังหวะของคำที่สม่ำเสมอ อย่างเช่นถ้าวรรคที่1เราจะเอา3คำ วรรคที่2ก็ต้องประมาณ 3-4 คำ ไม่ใช่แบบวรรค1 2คำ วรรคที่2ประมาณ8คำอย่างเงี้ยก็เกินไปนะคะ ต่อไป4มีการเล่นคำ มีการเล่นเสียงสัมผัส การใช้คำซ้ำมีพลังโน้มน้าวใจ เล่นคำในที่นี้ก็คือหาคำที่มี คำคล้องจองที่มันมีลักษณะที่แบบใช้ตัวสะกดเดียวกัน ใช้สระเดียวกัน แล้วมันมีความหมายที่หลากหลาย เราสามารถเอาคำนี้มาเป็นลักษณะการเล่นคำได้เลย 5 เป็นการตักเตือนหรือว่าแนะนำให้ปฏิบัติในทางที่ดี ข้อหลักๆของการแต่งคำขวัญก็คือบอกแล้วใช่ไหมคะ เป็นการ คือแต่งแบบสร้างสรรค์นะลูก ก็คือ แต่งขึ้นมาแล้วจะต้องรู้ว่าใครอ่านแล้วเขาจะต้องรู้สึกอย่างไร ต่อไป คุณครูจะมีตัวอย่างคำขวัญ <laughs> คำฝันอีกแล้ว คำขวัญให้เด็กๆดูอย่างเช่น อันนี้ที่เอามาเป็นอุดมคติของอาชีพตำรวจ ของคุณตำรวจเนี่ยเขาก็มีคำขวัญเหมือนกัน ตำรวจอยู่ไหน ประชาอุ่นใจทั่วกัน เห็นไหมคะ คำว่าไหนกับคำว่าใจเป็นคำคล้องจองเหมือนกันเป๊ะเลย ใช้สระไอเหมือนกัน ตัวอย่างคำขวัญที่2เป็นอุดมคติหรือว่าแนวทางขององค์กรสถานีโทรทัศน์ช่อง7สี คุณครูเชื่อว่าหลายคนเกิดมาปุ๊บ ได้ดูเลยโทรทัศน์ช่อง7เนี่ย ก็คือโทรทัศน์ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณเห็นไหมคะคำขวัญของเขาคำว่าสีกับคำว่าวีก็เป็นคำคล้องจองเช่นเดียวกัน ต่อไป สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม อันนี้ก็เป็นคำขวัญวันเด็ก ปี 2551 โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างคำขวัญที่มีการใช้คำคล้องจองคีกับมีในกับใฝ่รู้กับชูแบบนี้เป็นต้น ต่อไปตัวอย่างที่ยาวๆนิดนึงก็จะเป็นคำขวัญของกรุงเทพมหานคร เขาก็มีคำขวัญดังต่อไปนี้ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย นี่คือตัวอย่างของคำขวัญจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้ ดูการบ้าน เห็นปะว่าไม่ยากเวลาเราแต่งคำขวัญขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องที่ยากก็คือเด็กๆสามารถหาคำคล้องจองมาเรียงอะไรกันให้เรียบร้อย ทีนี้ให้ดูแบบฝึกหัดค่ะ เล่มสีเหลืองของเรา ดูที่หน้า 59 เห็นไหมหน้า 59 ให้เด็กๆเรียงกลุ่มคำที่กำหนดให้เป็นคำขวัญที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น คุณครูดูเฉลยข้อที่ 1 ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเลย เขาให้คำว่าอุตสาหกรรมก้าวหน้า ผลไม้รสล้ำน้ำปลารสเด็ด สุนทรภู่กวีเอก เกาะเสม็ดสวยหรู เห็นปะ เขาไม่ได้มีการเรียงมาให้เราเลย ไม่มีการคล้องจอง เรียงแล้วแบบไม่เข้าใจ ดังนั้นอันนี้ให้เด็กๆมาเรียงคำขวัญจังหวัดระยองใหม่ ก็จะได้ดังต่อไปนี้ ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก นี่ พอเรามาเรียงใหม่ปุ๊บเป็นไง น่าฟังมากขึ้นไหมคะ ถ้าเป็นอย่างข้างบนเนี่ย เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจอุตสาหกรรมก้าวหน้ามันเหมือนเป็นประโยคธรรมดาเฉยๆ ผลไม้รสล้ำ น้ำปลารสเด็ด สุนทรภู่กวีเอก เกาะเสม็ดสวยหรู ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่เข้าใจ แต่ถ้ามันเป็นการที่เรียงคำขวัญให้ถูกต้องเนี่ย ผลไม้รสล้ำ เห็นไหมสระอำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า ล้ำกับกรรม เห็นไหมคะ แล้วก็น้ำปลารสเด็ด คำว่าหน้ากับคำว่าปลา เกาะเสม็ดสวยหรู คำว่าเด็ดกับคำว่าเม็ด แล้วก็สุนทรภู่กวีเอก คำว่าหรูกับคำว่าผู้ เนี่ยเขามีการใช้คำคล้องจอง ต่อไปคำขวัญจังหวัดเชียงใหม่บ้าง ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ดอยสุเทพเป็นสี เอาแล้วให้เด็กๆไปเรียงเองนะคะ เรียงให้เป็นคำขวัญให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปคำขวัญของเด็กชายสหัสวัฒน์ธนูป.4/1 ให้เด็กๆเรียงนะ ถักรักจากชีวันผู้ร่วมก่อความฝัน อุ่นไอในรักพ่อ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย อ่ะเรียงยังไงให้มีการคำคล้องจอง เรียงยังไงให้อ่านแล้วเรารู้สึกว่า น่าฟัง นำประชาธิปไตยมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม อ่ะอันนี้เด็กๆก็ไปเรียงเองนะคะ ขยันใฝ่รู้ คิดสร้างสรรค์เชิดชูคุณธรรม โอ้อันนี้ง่าย ง่ายมาก ข้อที่ 5 ง่ายมาก เด็กๆลองเรียงดูนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 58 การบ้านวันนี้ ต่อไปหน้าที่ 59 ด้านบนเนี่ยเขาจะมีนิดนึงให้เด็กๆแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการลดโลกร้อน 1 คำขวัญ ตัวอย่างค่ะ คุณครูเอามาให้แล้ว ร่วมใจใช้ถุงผ้า ลดปัญหาการใช้ถุงพลาสติก ถ้าจำไม่ผิดคุณครูจะสอนเด็กๆ เคยสอนเด็กๆเขียนคำขวัญเกี่ยวกับเรื่องลดโลกร้อนเนี่ย น่าจะเคยสอนไปแล้วนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆลองคิดคำขวัญ บอกแล้วว่าไม่ควรเกิน 16 คำนะ มีการแบ่งวรรคให้ชัดเจนด้วยนะคะ ดังนั้นการบ้านมีแค่ 2 หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูปิ่นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ